YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติมพาสคิดถึง StarBux ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Anime Adventure นะครับ ในวันนี้เนี่ยมีการอัปเดตเข้ามานั่นเองครับ ก็จะเป็นตัว trailer นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวอัปเดต ยี่สิบ นะครับ อัปเดตต่างๆเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยน่าจะมากันที่แป๊บเดียวเลยคงไม่มานานนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรยังไงบ้าง ใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ แน่นอนครับอัปเดต ยี่สิบ เป็นอัปเดตที่รอมาค่อนข้างนานนะครับกว่าตัวเกมจะอัปเดตเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง เดือนถึงเดือนครึ่งเลย ถ้าเรานับเป็นอัปเดตใหญ่อะเนาะก็แล้วแต่คนชอบนะอย่างที่บอกตอนนี้คนก็ย้ายไปเล่น Anime Vanguard Anime Last Stand กันตามลำดับแล้วแต่คนจะชอบเลยอย่างที่บอกเนาะสำหรับผมเองเนี่ยไม่ได้เล่นเกมเหลี่ยมเลยครับผมไปเล่นพวก Monster Hunter คือเกมไม่เหลี่ยมที่น้องๆรักไอ้ที่น้องๆเกลียดกันนั่นแหละเอาง่ายๆคือไม่ได้จะมาด่าว่าเกมเนาะเป็นว่าคนไม่ชอบก็คือคนไม่ชอบนั่นเองครับแต่สำหรับผมมาชอบเล่นเกมอยู่แล้วคือไม่ว่าจะเป็นเกมเหลี่ยมหรือเกมไม่เหลี่ยมผมเล่นได้หมดแต่ว่าเกมเหลี่ยมที่เล่นมันคือ Tower Defense ครับเป็นเกมรูปแบบเกม Tower Defense นะครับที่เกมมือถือมันหาไม่ได้นั่นเองครับแต่ว่าณตอนนี้มันน่าเบื่อผมเลยต้องไปเล่นเกมที่มันไม่เหลี่ยมเพราะว่ามันมีเกมใหม่ๆออกมาเยอะไหนจะเป็นการประกาศนะครับของตัว Seven Knights Rebirth นะครับที่จะมีการลงทะเบียนทาง Official นะครับวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ด้วยเช่นกันนะครับและก็แน่นอนครับตัวเกมหลังจากประกาศไปแล้วเนี่ย สองถึงสาม เดือนน่าจะเปิดทันนะครับในเดือนที่เขาประกาศเอาไว้ก็คือประมาณกลางเทอมนั่นเองครับหรือว่าตัวเดือนที่ ห้า เดือนที่ หก นะครับอย่างที่เขาบอกนะครับประมาณนั้นอ่ะเอาเป็นว่าพูดเกมไม่เหลี่ยมไปน้องๆปิดแล้วไหนมึงไปพูดเกมอีกอีฟ อ่ะแน่นอนครับเราไม่พูดเกมไม่เหลี่ยมแล้วนะครับอ่ะสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับตัวอัปเดตนะครับ trailer ยี่สิบเนี่ยมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตัวที่เขาประกาศมาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างก็อัปเดต ยี่สิบ ครับจะทำการอัปเดตวันพรุ่งนี้ครับรวมถึงนะครับ new นะครับฟีเจอร์ใหม่ many new feature หมายความว่าเขาก็น่าจะมีค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าก็เพิ่มเข้ามา สองถึงสาม โหมดหรือว่ามากกว่า สอง นั่นเองนะครับรวมถึง new game mode นะครับเป็นระบบเกมใหม่ก็หวังว่าคงไม่ใช่ portal แล้วก็เข้าไปเลือกการ์ดอะไรแบบนี้นะคือแบบคงไม่ใช่รูปแบบเก่าๆอ่ะไอ้คำว่า new game mode ก็คือ ตัวเกมที่ยังไม่มีระบบนี้เข้ามานั่นเองเนาะก็หวังว่าไม่รู้ว่าจะเป็นระบบเก่าที่พลิกแพลงขึ้นมาหรือเปล่าหรือเป็นระบบใหม่เลยที่ไม่รู้หรือว่าจะเป็นรูปแบบของการที่คล้ายๆ Anime Vanguard Anime Reborn หรือว่า Anime Last Stand ที่เคยมีในเกมเหล่านั้นหรือเปล่าถ้าสำหรับผมนะถ้าเกมเหล่านั้นมีแล้วแล้ว เอ เอ มีสำหรับผมถือว่าลอกนะครับไอ้คำว่าลอกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอุ้ยแม่งหน้าด้านลอกมาไม่ใช่นะครับคำว่าลอกสำหรับผมก็คือก็มันจำเจอ่ะมันมีอยู่แล้วอ่ะมันควรจะใหม่ในแบบในความคิดของเรานะครับ new idea นะครับ new new idea new game mode ก็คือ new เลยนะครับ ก็คือใหม่ตามชื่อว่า new นั่นเองนะครับ แล้วก็ more request คิว โอ แอล quality of life นั่นเองนะครับ หรือว่าสิ่งง่ายๆที่คนขอเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกวงการโจมตีตัวละครที่มันเราวางเพื่อเราจะเห็นวงสุดท้ายเลยนะครับ รวมถึง การไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามีเยอะนะครับ พวกฟีเจอร์ quality of life อาจจะเป็น auto farm ไหมเออเข้าเกมแล้วไม่ต้องโหลดไหมอะไรเงี้ยแบบกด replay แล้วไม่ต้องโหลดไหมหรือว่าอะไรดีอะ auto sell มันก็มีแล้วดิเออหรือไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่ามี quality of life อะ auto upgrade อะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ผมไม่รู้นะ แล้วก็เป็นคูณสองไหมเออไม่รู้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าคูณสองเนี่ยจริงๆจะอยู่ในเอ่อในฟีเจอร์มากกว่า แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ map ว่า map เขาจะพูดตรงเนี้ยใน quality of life หรือว่าจะเป็นฟีเจอร์หรือว่าระบบใหม่นั่นเอง อันนี้ก็ประมาณนี้นะกันเนาะหลักๆ ก็จะมีแค่ฟีเจอร์ใหม่ New Game Mode นะครับ แล้วก็ Quality of Life นั่นเองละกันนะครับ ต่อมาครับ Holiday Event will rotate นะครับ will not rotate yet นั่นเอง หมายความว่าตัว Holiday เนี่ยยังไม่หายไปก็คือเจ้าพวก Dark Mage Frieren แล้วก็ Aizen เนี่ยนะครับ ก็ต้องเท้าความย้อนกลับไปก่อนละกันเนาะสิ่งที่ผมเคยพูดไว้ว่า Aizen เนี่ยณตอนนั้นอ่ะ สุดท้ายแล้วที่ผมพูดไปว่าเฮ้ยมัน สุดท้ายแล้วราคามันจะเหลือ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ผมโดนเด็กเหลี่ยมด่ายับเลย ยับเลย ยับหมาเลยโอ้ยมันเก่งกว่าดีโอนะ damage มันดีกว่ามันโคตรเก่งโคตรเทพโคตรโหดเลย มึงกดราคามันนะดีนู่นนี่ ผมไม่ได้กดราคา ผมพอใจในราคานี้ไง คุณเข้าใจป่ะ อันนี้มันเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมไง เข้าใจป่ะ เออแล้วแบบว่า ผมก็พูดไปแล้วอ่ะ แล้วคุณก็แค่ไม่พอใจในความคิดเห็นผม แล้วตอนนี้คุณไม่ไปตามด่าตลาดอะครับ คุณอยากให้มันราคาหมื่นหนึ่งเหมือนเดิมไม่ใช่หรอหมื่นห้าสองหมื่นไม่ใช่หรอ คุณไม่ไปตามด่าตลาด คุณมาตามด่าผมทำไมอ่ะ คุณ hater หรอหรือว่ายังไงอ่ะ เออ คุณไม่มองภาพรวม คุณไม่เคยลงทุน คุณไม่ไม่คิดเผื่อในอนาคตบ้างหรอ ราคามันจะแบบนี้ตามที่คุณคิดหรอ โลกหมุนรอบตัวเอง นี่คือโลกหมุนรอบตัวผมหรือว่าหมุนรอบตัวคุณกันแน่นะครับ ใครที่ตามด่าผมคุณลองมองภาพแบบกว้างๆดูนะครับว่าคุณเล่นแต่เกมเหลี่ยมเนี่ย คุณเคยมองในโลกอื่นๆบ้างหรือเปล่า นี่ผมไม่ได้มาตามด่าเด็กนะ แต่ว่าอยากให้น้องๆเขาแบบมี cerebrum ที่มันเยอะมากขึ้นนะครับ หรือว่ามองให้มันกว้างมากขึ้นเนาะ การที่เรามองไปอนาคตหรือว่าการที่เราคาดเดาเนี่ยมันไม่ได้ผิดเว้ย การที่ผมพูดนะตรงนั้นนะสองพันถึงสองพันห้าร้อย มันเป็นราคาที่ผมโอเค รับได้นะครับ แล้วผมก็พูดไปว่ามันก็ตามราคาตลาด ถ้าผมได้มาผมก็ขายตามราคาตลาด ผมก็คงไม่อีโก้นะครับ ขายแบบหมื่นหนึ่งแบบเอ้ยนี่กูเป็น Jetoza เว้ย กูแบบช่องดังช่องโตขายหมื่นหนึ่งเว้ย ตามตลาดจะขายห้าร้อยมันไม่ใช่ นะครับผมก็บอกแล้วว่ายิ่งมันไม่อัปเดตเนี่ยนะครับแล้วยิ่งมันปล่อยตัวละครให้นานเนี่ยและยิ่งการที่คนเล่นเยอะมากขึ้นการปล่อยสคริปต์การปล่อย macro เยอะขึ้นเนี่ยตัวละครยิ่งอยู่นานขึ้นราคามันยิ่งตกลงครับมันคืออุปสงค์อุปทานหรือว่า demand supply ที่บอกเลยครับแล้วก็น้องๆบอกว่ามันเก่งที่สุดในเกมผมหวังว่าวันที่ตัวละคร trade ได้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะเล่นไอเซนกันนะครับหวังว่าอย่างนั้นนะแล้วควรจะมี unique กันนะคนที่ชอบตามด่าตามว่าผมแล้วบอกว่าไอเซนมันเก่งมันเทพอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยขอให้มีกันทั้งเซิร์ฟผมหวังว่าจะมีทั้งเซิร์ฟนะเพราะว่าคุณบอกว่าผมคิดผิดหมายความว่าถ้าผมคิดผิดจริงผมก็ขอเห็นความคิดถูกของคุณที่โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเองเนาะของผมมันโลกหมุนรอบตัวเองเนาะผมอยากจะเห็นโลกของคุณว่าเด็กเหลี่ยมเด็ก Roblox อย่างพวกคุณเนี่ยมีไอเซนกันเต็มเซิร์ฟเลยนะครับแบบเข้าล็อบบี้ปุ๊บแม่งต้องมีกันทุกคนอะแบบว่ามี unique กันทุกคนเลยอะไรเงี้ยผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะกันเนาะอันนี้ขออนุญาตจิกแกะเอ่อจิกกัดหรือว่าแซะพวกเด็กเหลี่ยมพวกที่มันแบบว่าโลกหมุนรอบหมุนหมุนรอบตัวเนาะก็คือเขาเขาหมุนรอบโลกแต่ผมเนี่ยโลกหมุนรอบตัวเองละกันเนาะเอาเป็นว่าอีเวนต์มันไม่ได้หมดไปนั่นเองนะครับก็หมายความว่ายังหาไอเซนหานู่นนี่ได้อยู่ก็คือตัวละครมันราคาถูกอ่ะอืมนะตอนนี้นะเรียกได้ว่าที่ผมวางไว้ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เนี่ยมันแพงเกินกว่าที่ตลาดเขาวางแล้วตอนนี้ ห้าร้อย หนึ่งพัน และต่ำกว่าที่ผมวางอีกนะครับหนักกว่านั้นอีกเนาะก็ขอบอกให้พูดหน่อยว่าวันที่ผมพูดมันคือวันแรกอืมผมก็คิดว่าราคามันอาจจะประมาณนั้นไงแต่ตอนนี้มันหนักกว่าที่ผมพูดไปอีกนะครับก็ราคาเด็กเหลี่ยมอะเนาะ demand supply มันใช้ไม่ได้นะครับต่อมานะครับ Agony will be อ่า will become limited นะครับก็คือ Agony ก็คือตัวเพนนั่นเองนะครับจากตัว Legend Stage เนาะก็เก่ง damage แรงแต่ตีช้ามีความสามารถในการผลักเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะกลายเป็นตัวละคร limited ไปแต่ว่าประเด็นคือจีระยะเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในอัปเดตด้วยแต่มันไม่กลายเป็นตัว limited หรือว่าไม่หายไปไงยังสามารถหาในตู้ได้อยู่หรือว่าผมไม่รู้ว่าเขาลืมหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับก็รีบหาไว้ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกไปพร้อมกันไหมหรือว่าก็ประกาศเท่านี้คือเท่านี้เลยนะครับจีระยะจะกลายเป็นตัวไม่ limited หรือเปล่าก็ค่อยว่ากันนั่นเองอะเนาะต่อมาครับอัปเดตนะครับก็จะมี New Battle Pass เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ Leaderboard Reset นะครับรวมทั้งหอคอยนะครับตามนั้นเลยเนาะก็จะได้รับรางวัลด้วยนะครับใครที่ไต่หอคอยอยู่หรือยังไม่ได้ไต่หอร้อยชั้นที่เจ้าตัวละครก็รีบมาไต่กันนั่นเองละกันนะครับโอเคเนาะประมาณนี้แล้วเขาก็มีการบอกด้วยว่าเฮ้ยก็คือเขาได้รับเรื่องแบบเฮ้ยการแบบ delay ช้าหรือว่ารับปัญหาที่แบบทุกคนหวังว่าเออแบบเขาจะทำเกมได้ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยเอาเป็นว่าทุกอย่างเขาพยายามที่จะทำงานอย่างหนักหน่วงแล้วก็อัปเดตอย่างไวมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ทุกอย่างเขาทำงานหนักมากนะครับก็รอดูแล้วกันไอ้สามสิ่งตรงเนี้ย new feature new game mode แล้วก็ quality of life ที่เขาจะเพิ่มเข้ามาในอัปเดตเนี้ยมันคุ้มค่ากับ หนึ่ง เดือนที่ทำมาหรือเปล่าเนาะเพราะว่า เอ เอ ก่อนหน้านี้มันเคยเป็น the best map ที่ผมยกย่องให้เป็นที่หนึ่งแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงสำหรับผมมันก็เป็นแค่ map ทั่วๆไป map สัวๆ map ธรรมดาที่แบบมันไม่ใช่ the best อะโอเควันหนึ่งคุณเคยอยู่ top สูงสุดวันหนึ่งคุณต้องตกลงมาได้เช่นกันครับอย่างนั้นตอนนี้สำหรับผมมันก็มี map อื่นที่สู้ได้ Last Stand Vanguard อะไรเงี้ยเนาะประมาณนั้นนะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยครับอัปเดต ยี่สิบ incoming นั่นเองแล้วกันนะเนาะอ่ะมาเรามาดู ตัว trailer กันหน่อยแล้วกันครับว่ามีอะไรไงกันบ้างอะเนาะอันนี้ก็พูดมาค่อนข้างนานนะว่ามีอะไรไงบ้างเพราะเราก็ไปฝอยในช่วงนี้ซะเยอะเลยนะครับเพราะมันมีเด็กที่ตามด่าผมอะผมก็ต้องพูดถึงพวกมันบ้างป้าไม่ได้ให้แสงมันหรอกแต่ว่าเราก็ต้องพูดให้มันเข้าใจแต่ผมเข้าใจแหละว่าโลกหมุนรอบตัวเองผมนะหมายถึงผมผมเนี่ยโลกหมุนรอบตัวเองไม่เคยแบบออกไปดูภายนอกไม่เคยเล่นเกมไม่เหลี่ยมหรือว่าไม่เคยเปิดทีวีดูผมอยู่แต่ในถ้ำไงนะผมก็เลยจะเป็นสิ่งที่โดนด่าจากน้องๆซะมากกว่านี่ปกติครับอย่างที่บอกความคิดเห็นส่วนตัวผมไปหนักหัวพวกเขาก็เป็นเรื่องปกติมากๆนั่นเองอะเนาะอ่ะเรามาดูกันนะครับสำหรับ trailer นะครับตัวเกมมีอะไรยังไงกันบ้างครับดูกันเลยครับ เหมือนจะเป็นตัวชิบูย่านะครับอืมแล้วก็เห็นอุ้ยแต่ว่ารูป map นี่เอาจริงๆค่อนข้างเหมือนเกมอะไรนะ Anime Vanguard เนาะ เออเหมือนมากนะครับแล้วก็ไอ Anime อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ที่เคยเล่นอยู่นะครับแล้วมันมี up ขึ้น up ลงไอที่แบบ up ซ้าย up ขวาบน up ล่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อืม โอเคจากเรื่อง Blue Lock นะครับไม่รู้ชื่อตัวอะไรเนาะแต่มันจะมาตัวเดียวไม่รู้ว่ามันคือตัวละครจากใน เอ่อไอ้นี่หรือเปล่านะหอคอยตัวใหม่หรือเปล่า เพ <laughs> ราะว่าก่อนหน้านี้เรามีเมสซี่ไปแล้วใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่หอคอยดิเจ้าตัว Weekly Tournament เนาะและนี่เป็นตัวอะไรตัวปืนเหรอมันคือตัวจากเรื่องอะไรมีใครรู้บอกผมได้นะอันนี้ผมไม่รู้จริงแล้วมันเอ้ยแปลงร่างด้วยเหรอ คือตัวอะไรอ่ะเหมือนแปลงร่างเป็นมัมมี่อ่ะเออผมไม่รู้อ่ะแล้วก็แบบลงมากับ อะไรวะเครื่องบินเหรอ คือตัวอะไรอ่ะ Anime เรื่องอะไรไม่เคยดูเลยหรือว่าเป็นตัว original ของเกมอีกตัวหนึ่งเหรออันนี้ไม่รู้เนาะอันนี้น่าจะเป็นมากิหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแล้วก็เป็นเอ่อ เมกามารูนะครับกี่ตัวละหนึ่งตัวสองตัวสามตัว เออสามตัวสี่ตัวแล้วอันนี้สี่ตัวแล้วอ่าเมกามารูนะครับนี่คือตัวที่สี่แล้วก็ตัวที่ห้าน่าจะเป็นอิจิโกะป่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นการ remodel หรือเปล่าไม่รู้หรือว่าอาจจะไม่ใช่อิจิโกะก็ได้มันมีตัวอะไรไม่รู้ยืนอยู่บนไหล่อ่ะเออไม่รู้เหมือนกันอ่ะเนี่ยมันมีทรงมีโซ่มีอะไรไม่รู้อิจิโกะหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้นะเป็นตัวที่ห้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวที่หกครับมีงูมินั่นเองนะครับมีน้องหมา มีอะไรอ่ะมีดำๆนะครับ โอเคมีช้างแมมมอสนะฮะโอเคแล้วก็อุ้ยตัวที่แปดอันนี้ตัวที่แปดแล้วป่ะคาตาคุริเอ้ยชื่ออะไรวะฮินามิตัวอะไรวะ ฮานามิเออจำชื่อไม่ได้ฮิคาริฮาคาริเออฮาคารินะครับตัวที่แปดและอันนี้ตัวที่เก้านะครับอืมก็ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะมันมีแบบเหมือนจะเป็นเอ่อกระดูกวิ่งแล้วก็ตัวที่สิบใช่ป่ะสิบหรือเก้าไม่รู้นะเออเดี๋ยวมันคือตัวเก่าๆนะฮะอันนี้ไม่รู้อ่ะมันมีเป็นเมดมันมีเป็นมังกรมีเป็นไส้เดือนนะครับมีเป็นถือคาถา ไม่รู้ตัวอะไรเลยอ่ะนะครับอานอสเหรออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวที่สิบเอ็ดป่ะหรือตัวที่สิบอ่ะลูเคียนะครับ อืม อืมโอเคเฉยๆนะกับ F ฟงเอฟเฟกน่าจะมีประมาณสิบตัวสิบเอ็ดตัวโดยประมาณ นะครับแล้วก็มาโชว์ฮาคาริเหมือนเดิมเหมือนกับจะมาโชว์แจ็คปงแจ็คพอตเฮ้ยมีมตะลิกนี่หว่า <laughs> เออมีมนักพนันนะฮะเออคุณกดพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไปต่อคุณก็มีโอกาสได้คุณไม่กดต่อก็จบอ่าเมงูมินะครับเป็นมโหรากานั่นเอง ว้าวไม่เหลี่ยมด้วยนะครับมีกงมีกล้ามอ่ะเนาะเออนะครับใช้ได้ใช้ได้มีมโหรากาแต่จากที่เห็นอันนี้เหมือนจะมีสองตัวที่เอามา showcase แบบสุดท้ายก็จะมีตัว เอ่อฮาคาริกับมโหรากานะครับประมาณนั้นเฮ้ยแต่ว่าเราไม่เห็น ไอ้นี่วะ เราไม่เห็นโกโจว่ะเราไม่เห็นอะไรอย่างนี้เราไม่เห็นซูคุนะว่ะเฮ้ยหรือว่ามันจะมาเป็น part two วะเป็นไปได้วะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่ะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีตัวละครประมาณสักสิบตัวสิบเอ็ดตัวเก้าตัวสิบตัวสิบเอ็ดตัวประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับผมไม่ได้ว้าวเท่าไหร่กับ trailer อันนี้นะครับ อืมไม่รู้สิผมแค่รู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดาไปเลยอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมเหลี่ยมแล้วนะครับคือเรียกได้ว่าคือไม่ได้จับอะผมแค่รอมันอัปเดตแล้วก็อัปเดตเนี่ยมันจะว้าวไหมนะครับกับเวลาที่เขา ไม่ได้อัปเดตมาประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับสำหรับผมเนี่ยมันมันต้องมีอะไรที่เยอะนะแต่ว่าผมก็พยายามจะเอา Roblox ไปเปรียบเทียบกับเกมมือถือให้ได้ซึ่งจริงๆมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะมันคือกลุ่มก้อนเล็กๆนะครับหรือว่ากลุ่มเด็กเนี่ยที่เขาแบบมีเวลาว่างแล้วมาทำ map กันเนาะก็ต้องมารอดูว่ามันจะตอบโจทย์เราได้หรือเปล่านะสำหรับผมก็ก็ Tower Defense แหละแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ไป ลงทุน unique อะไรเยอะแล้วก็คือ <coughs> ง่ายๆเลยไม่ได้ลงทุนแล้วนะครับสำหรับเกม เอ เอ เพราะว่าผมจะไปลงทุนกับเกม Seven Knights Rebirth นะครับที่จะมาเร็วๆนี้ซะมากกว่าเร็วๆนี้คือ สองสาม เดือนเนาะช่วงนี้เก็บตังค์ทันอยู่แล้วแต่ว่า เอ เอ เนี่ยยังคงเล่นแล้วก็เก็บคอนเทนต์ไปเรื่อยแต่ว่าลึกๆแล้วเหมือนเดิมครับผมให้โอกาส เอ เอ ยาวๆจนถึงตัว Seven Knight เข้ามาแล้วกันนะครับก็ระหว่างนี้ก็รอตัว All Star ไปด้วยนะครับหลักๆผมเนี่ยตอนนี้อยากไป All Star มากกว่าและอยากเห็นความใหม่อยากเห็นความ remodel อยากเห็นความเริ่มใหม่อ่ะผมขี้เกียจเล่น map อะไรที่มันเก่าๆรู้สึกว่าพอ map มันทุก map อะครับพอมันเริ่มไปไกลๆแล้วอ่ะมันเริ่มตันนะครับใช้คำว่ามันเริ่มตันอ่ะเออมันก็คือแบบมันก็แค่เก็บตัวละครอัปเดตใหม่ตัวละครเข้ามามันมีแค่นั้นอ่ะมันตันเว้ยเข้าใจป่ะมันตันมันเหมือน All Star ที่มันเป็นมันเปิดมานานเนาะมันก็แบบตัวเจ็ดดาวมาแปดดาวมาเก้าดาวมาสิบดาวมาอันนั้นเกินอันนั้นเกินไปมันก็แบบก็แค่ตัวละครใหม่ๆเข้ามาสุดท้ายมันก็วน loop รูปแบบเดิมๆนะครับการที่จะสนุกกับเกมได้คือเริ่มต้นใหม่แม่มเลยนะครับอะไรแบบนั้นเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Anime Adventure นะครับอัปเดตยี่สิบไม่รู้ว่าทุกคนดูตัว trailer แล้วว้าวหรือเปล่าสำหรับผมเฉยๆอ่ะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับมันก็เป็นแค่ตัวละครเข้ามาแต่สิ่งที่ผมสนใจมากกว่าก็คือ new feature นะครับแล้วก็ game mode แล้วก็ คิว โอ แอล ที่เขาจะเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไหมนะครับแล้วก็คนจะบ่นมากขึ้นหรือเปล่าแต่สิ่งที่แน่นอนเลยคือไอเซนน่าจะเต็มเซิร์ฟแน่ๆเนาะเด็กเหลี่ยมเด็ก Roblox ที่เขาแบบว่าเป็นอาริกับผมหรือว่าเหล่า hater เนี่ยเขาจะมีปัญหากับผมเยอะๆนะครับในเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกันนั่นเองครับก็แน่นอนพอความคิดไม่ตรงกันก็ปกตินะผมมองว่าไอเซนมันกากเพราะมันเล่นยากผมมีทั้ง ไอ ดี หลักและ ไอ ดี รองยังไม่มี unique นะผมยังไม่เล่นเลยเออจริงๆอันนี้พูดจริงนะผมมีผมยังไม่เล่นมันเลยอืมแค่นั้นผมมีอยู่สามตัวด้วยตอนนี้ผมยังไม่เล่นเลยแม้แต่เกมยังไม่เข้าเลยเก่งจริงก็ดึงผมกลับไปเล่นให้ได้สิแค่นั้นนะครับแต่ว่าเด็กเหลี่ยมเขาเล่นกันอยู่แล้วเพราะว่าถ้าผมขึ้นไลฟ์เกมไม่เหลี่ยมเนี่ยเขาจะไม่มาดูอย่างแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คืออัปเดตอย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วกันเนาะทุกคนเห็นยังไงกันบ้างสำหรับอัปเดตยี่สิบนี้สำหรับ trailer ที่เข้ามาแล้วตัวเกมจะอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้องมารอดูว่าจะว้าวไหมจะสนุกไหมจะน่าสนใจไหมไม่รู้สำหรับผมไม่รู้เลยนะครับผมจะยังว้าวไหมหรือว่าถ้าผมขึ้นไลฟ์แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตามนั้นเนาะแต่ว่าถ้ามันสนุกก็คือไลฟ์ไป แปดเก้า ชั่วโมงก็ตามนั้นก็ว่ากันนั่นเองเนาะเดี๋ยวก็จะโดนเด็กๆมาตามแซะตามแขวะว่าไหนมึงบอกในคลิปว่าไม่เห็นสนุกเลยพอมึงเล่นจริงมึงสนุกเฉยไอ้ควายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะต้องโดนเด็กเหล่านี้มันมาแบบแซะมากระแนะกระแหนอะไรอย่างงี้อยู่แล้วนั่นเองครับคือเอาเป็นว่า ทีใครทีมันแหละผมเข้าใจเด็กมันก็จะตามแซะตามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับผมเกมไม่เหลี่ยมก็สนุกกว่าเกมเหลี่ยมอยู่ดีครับเพราะว่าเกมเหลี่ยมมันเป็นเกมที่ผิดลิขสิทธิ์อยู่ดีอะเข้าใจปะเนี่ย Anime Adventure มันก็คือเกมผิดลิขสิทธิ์เว้ยในวันหนึ่งไม่ปิดก็ไอเดียตันเข้าใจปะเออสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปหาเกมอื่นอยู่ดีนะครับผมคงไม่ได้อยู่กับเกมเหลี่ยมไปตลอดชีวิตหรอกครับเพราะสุดท้ายแล้วผมอยู่กับเกมไม่เหลี่ยมซะมากกว่าอยู่แล้วเพราะช่องผมคือช่องไม่เหลี่ยมครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องคนจะดูเยอะหรือคนจะดูน้อยนะครับผมเล่นเกมที่ผมสนุกอยู่แล้วแค่นั้นเองนั่นคือตัวตนของผมผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วครับสนุกเล่นไม่สนุกเลิกนะครับแค่นั้นเองไปขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับสวัสดีครับ